มาดูคลิปแก้ปวดเข่า ปวดขานะ เราจะปรับเส้นหลังก่อน นะปรับเส้นขาเนี่ยนะการปรับเส้นขาก็คือเรานวด คลายเส้นอย่างเงี้ยนะโดยใช้ส้นมือนะคลายเส้นนี่สอนให้แล้ว นะ คลายไปเรื่อยๆ ตรงขา นะต้นขาแล้วก็ตรง หลัง นะคลายออกไปนะฮะใช้หมอสองคนก็ได้หรือว่าใช้ทีละคนก็ได้แต่ต้องมีหมอนข้าง อันนี้สอนให้แล้วแล้วคลายไปเรื่อยๆนะ ลองฝึกกันดูง่ายๆ แล้วจะมีอีกเดี๋ยวลองคลายดูก่อน พอคลายแล้วมันมีปัญหามากตรงต้นขามันจะปวดมาก อันนี้เป็นการกดคลายเส้นง่ายๆนะ ชาวบ้านก็ใช้ได้ ไปนวดให้พ่อให้แม่ได้ง่ายๆนะอย่าไปคิดว่ามันยาก ปลอดภัยนะครับคลิปที่ลงให้ส่วนใหญ่จะปลอดภัยไม่ค่อยอันตรายเมื่อคลายได้ดีแล้วคราวนี้มาดูอีกต่อนะครับอ่ะอันนี้บอก คราวนี้มาดูเส้นนี้ เราจะอยู่ด้านหลังคนไข้นะมาดูกล้ามเนื้อของกลุ่มของ ไบเซ็ปนี่ แนวนี้นะแนว อันนี้เป็นแนวช่องของ hamstring กดแนวนี้ออกไป นะ ใช้มือเรากดอย่างเงี้ยนะตรงกล้ามเนื้อกลุ่มด้านนอกออกไปเหน็บ นะตรงนี้จะเป็นส่วนของ เอ็นหรือว่าพังเรียกจะเรียกอะไรดีพังผืดของ iliotibial band ก็ได้นะมันขึ้นมานี่พวกนั่งพับเพียบไม่ได้เนี่ยนั่งขัดสมาธิไม่ได้มันจะเจ็บแถวเนี้ยลงมาเนี่ยมันยึดนะเราใช้มือเรากดอย่างนี้เบาๆนะก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ ส้นมือเราจับตรงนี้ไว้นะเราก็ค่อยๆ เขี่ยออกไป ค้างไว้1 2 3 4 5ปล่อยนะ ผลักกล้ามเนื้อออกไป นะอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะใช้พลังนิดนึงผลักออกไปอย่าแรงนะ ตรง iliotibial band นะตรงกลุ่มของ กล้ามเนื้อ กลุ่ม hamstring ก็ได้นะอีกมัดหนึ่ง นะนี่นะครับผลักขึ้นผลักลงนะ มันจะเจ็บมากนะอันนี้ ทำแรงนะเนี่ยแต่รู้สึกเหมือนเบาไว้เฉยๆนะ เจ็บนะครับอย่าไปคิดว่าเขาไม่เจ็บกดซะแบบสนุกสนานไม่ได้ค่อยๆไป นะจับขาไว้นะ จนถึงก้นเนี่ยจนถึงกลุ่มของ gluteus มันเชื่อมกันนะระหว่าง gluteus maximus gluteus medius gluteus minimus มันเชื่อมกันแล้วก็เป็น tensor มันจะลงมาแนวเดียวกันหมดเลยพวกนี้มีปัญหาในการนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิไม่ได้นะ หลังจากที่เราคลายแล้วเราก็ลองมากดอย่างนี้นะครับนะนักเรียนลองฝึกกันดูนะง่ายๆ นะ เนี่ยกดแล้วก็คลายได้ปลอดภัยนะครับ นะพวกปวดขาเนี่ยถามมาเยอะมากนั่งนานๆเนี่ยกดได้เลย นะ เสียง ชัดขึ้นไหม โอเคนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์